ครบยังครบยัง เย็นไปไหนอ่ะโอเค อ่ะสิบปีถ่ายรูปแบบนี้มา เร็วเร็วเร็วถ่ายรูปเร็ว ไปเลยลูกไปเลยไปเลยดอนผวาเร็ว มามามาสิบปีไปถ่ายรูปปีแป๊บนึงเร็วเร็ว เอาของเราออกมาลูกให้ทีมอื่นเขานั่ง มามามาแป๊บเดียวแป๊บเดียวบายบายเร็ว บายมาเร็ว โต้โต้ดูแบตด้วยเด้อแบตเหลือเท่าไหร่
โอโคครับ
ฮะ
โอโคครับ
หกหกโอ้ได้ อ่ะหันหน้ามา ของเราครับอยู่ท้ายรถของเราแหละ หนึ่งสองสาม โอเค เราหมดเราทั้งสามคู่เราไม่รู้ของใครแล้วเอ้าไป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  ไปไปไปนั่งไปนั่งไปนั่งเฮ้ยไปนั่งไปนั่งนั่งนั่งฮะ นั่งอยู่ไหนลูก อ๋อนี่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  พอพออยู่เมื่อกี้เขาเปิดน้ำไม่ได้ พ่อเราถามอยู่ นี่ก่อน เฮ้ยฟังฟังนะนั่งนั่งก่อนนั่งคุยกันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวให้พ่อไปคุยแป๊บนึงก่อนลูกเพิ่งไปไหน ยายดีๆลูก
และการบาทวีครับเป็นลูกเปิดทางของทีม เอ็มดีเอคาเดมี่ครับ
กูทำไมไม่มาแข่งกันเนี่ย
นี่คือหลังมา
แม่เอาเงินด้วย
คืนกลับไปที่ปีซ้ายแต่ต่อมาเข้ากลางแล้วเป็นโดประวัติตัดได้
จำไว้พ่อไปเอิญจับไอคิวไว้อันดับแรกเลยอันดับเนี้ย มันลามันไปแข่งมันลาไปเปลี่ยนข้อมือโดยที่มันไม่มีสาเหตุ
ดประวัติยังโดน เอ็มดีเอคาเดมี่ติดเครื่องแก
แต่ว่ามันไม่ให้มันลงแล้ว
ด ตัวนี้กลับหลังขึ้นมาแล้วส่งคืนหลังไป
นั่นแหละไม่ต้องให้มันลงแล้วมันกลัวไม่ต้องให้มันลง
มาที่
อย่างนี้ทุกวันลูกจะบอกว่าบอลลีกสองอาทิตย์ติดกันเลยเนี่ยโดยเฉพาะอังกังฟูเนี่ยโน่น
ดูหลังขึ้นไป แล้วมาที่ฟาร์ม ฟาร์มแล้วกบแล้วหลังให้เตอร์
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าโปรแกรมอาจจะ
เตอร์ แดงไปด้านซ้ายแล้วมาที่
ไม่ได้โปรแกรมก็อยู่ใน
มาที่เบอร์สิบสามและติดเครื่องยังโดนสกัดออกไปได้ แล้วมาที่ฟาร์มยังไม่ออกครับ เบิร์นหนึ่งสองและจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงปั๊มบอลกันต่อครับต่อต่อต่อเดินบ้านครับต่อ เออเคลียร์บอลยาวๆขึ้นมา และเป็นดอนผวาเก็บบอลเอาไว้ได้กระดกข้ามหัวเป็นปาโลมา แล้วมาที่เอ็มดีอะคาเดมี่ที่เบอร์สิบสามเตอร์สาดยาวขึ้นมายังโดนกองหลังดอนผวาตัดไปได้ นี้เป็นลูกทุ่มของ เอ็มดีอะคาเดมี่
ชมพูลูกชมพู ชมพูด้วยชมพูได้
หลบดิเฮ้ย
ชมพูได้ลูกชมพูได้
เอาขอไปครับเป็นลูกทุ่มของดอนผวา เอฟซีครับ ลูกมายังโดนฟานตัดและเป็นลูกทุ่มของดอนผวาอีกรอบหนึ่งครับ ลบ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 เบอร์เฮ้ยลบ ลบมึงกูบอกให้มึงลบ มาที่เบอร์สิบของเอ็มดีอะคาเดมี่จังหวะนี้แหวกด้านกลางมาแล้วมาที่เบอร์สิบเก้าเก้า เบอร์หกเดินหลังมาที่เตอร์เตอร์ทีดานเทิร์นแบบใด แล้วแดงมาที่ฟาร์ม ฟาร์มจับบอลกระชอกบอลโล แล้วมาที่ เอ็มดีจึงได้ต่อแล้วมาที่เบอร์เก้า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 แทงมาที่เบอร์สิบเบอร์สิบ เป็นเบอร์เก้าเก้า แล้วเป็นลูกทุ่มของ ดอนผวา อะคาเดมี่ แล้วแทงมาจังหวะนี้มีโอกาสโอกาสยังไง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 แอดแอดเอาเต็บเอา ยังยัง ยังพวกเขาได้ครับเออ เป็นลูกทุ่มของ ดอนผวาอะคาเดมี่ครับ เข้ามายังโดนป้วนเปี้ยนอยู่ดี หน้ากรอบเขตโทษ และเบอร์สิบมายังไงยังโดนเพื่อนแย่งแล้วตัดมา ออกไป
กินยานิวพรุ่งนี้แข่งอีกกับพี่ ยาวกันสักสามวันที่ไปกินยา
ไอ้ต้อยต้อย
เป็นลูกตั้งแต่จากหน้าประตูของดอนผวาอะคาเดมี่ครับ ตรงนี้เล่นสั้นๆมาแล้วจับกระชอกลอดด่างจังหวะนี้ครับ เป็นลูกทุ่มของเอ็มดีอะคาเดมี่ มาที่ฟาร์ม <laughs> อันนี้เบอร์เก้าเก้า อันนี้เบอร์สิบสามและจังหวะนี้ยังไงเบียดกันอยู่หน้าประตูยังไม่ออกยังไม่ออกครับยังไม่ออก แล้วแดงมาที่เก้า อันนี้ออกหลบมาแล้วแหวกก็ได้แล้วจังหวะนี้ติดเชือกเอ็ด เออ วันนี้เป็นลูกทุ่มของดอนผวาอะคาเดมี่ครับ ทุ่มเข้ามายังโดนเบอร์สิบสี่ตัดไม่ได้ และเป็นบอลของดอนผวา แล้วยังเป็นลูกทุ่มของดอนผวาอะคาเดมี่ครับ ทุ่มเข้ามาแล้วเลยหัวไปนิดนึงครับ น่าจะไม่นิดแล้วครับ แล้วยังเป็นลูกทุ่มของ ดอนผวาอะคาเดมี่ ทุ่มเข้ามายังโดนเคลียร์ เล่นทุ่มกันทั้งวันนี่เลยครับ จะเป็นลูกทุ่มของดอนผวาอะคาเดมี่ครับทุ่มเข้ามา แล้วยังเป็นลูกทุ่มอีกครับ ตัวนี้เป็น แล้วก็ทุ่มอีกครับครับทุ่มอยู่ฝั่งเดียวแล้วครับ ทุ่มเข้ามา แล้วเตะไม่โดนเตะเตะวุดเตะวุด แล้วมาที่เบอร์สิบโอ้นี้ล็อกหลบลอดดากมาดากไม่เลยนะดีกินตุตุออกมานะ เบอร์สิบสามวิ่งใส่ขึ้นมาโอ้นี้แหมโอ้โห จังหวะนี้ฟาว ขอโทษขอโพยกันครับ คนไทยด้วยกันก็ให้อภัยกันได้ไม่ใช่เขมรนะ เบอร์แปดสิบเอ็ดต้องแล้วยึกยึกแล้วเปิดมา เอโก้ ฮิบริโก้ ฮิบริโก้โก้โก้ ฮิบริโก้โก้โก้ ฮิบริโก้ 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 ฮิบริโก้จ้าจ้าจูจ้าจูจ้าจ้าจูจ้า เอ็มดีเอ็มดีนะครับพี่ครับยิงขึ้นนำโดยเบอร์แปดสิบเอ็ดจากลูกฟรีคิกครับ ตัวนี้แกดีนะครับโดดดองๆไปมาครับ ตัวนี้มาที่ปีกขวา เปิดเข้ากลางมายังไง แล้วยังล็อกหลบกันอยู่แล้วเปิดมาที่ปีกซ้ายแล้วยังโดนฟ้าตัดและจังหวะนี้ล็อกอายุอายุอักอักอักจับจับจับปับปับปับแล้วมาที่เบอร์สิบสามพลิกหลบมาแล้วลอดดากอีกแล้วครับดากไม่ครับ แล้วมาที่เบอร์สิบเบอร์สิบเองมาที่เบอร์เก้าเก้าเบอร์เก้าเก้าโดนตัดไปที่กองหลังตัวยักษ์ใหญ่ครับแล้วเคลียร์ขึ้นมา ไม่ได้บูลลี่เว้ย เป็นลูกทุ่มของเอ็มดีนะครับยังมีอีกครับ ทุ่มเข้ามาแล้วยังโดนตัดอยู่แล้วยังเป็นลูกทุ่มเอ็มดีต่อทุ่มเข้ามาแล้วยังเป็นลูกทุ่มต่อ อันนี้ไม่เหมือนเดิมนะ จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาครับ จุ่มเข้ามาแล้วเลยหัวเบอร์เก้าเก้าและจังหวะนี้ยังไง ประตูยืนชิวแล้วฮะ แล้วจังหวะนี้ยังไงมีโอกาสครับ โอ้ ยังยังยังมาเก่าเด้อครับพี่น้อง เป็นลูกตั้งแต่จากหน้าประตูของดาวหวาแคเดมี่ครับอ๋อขอไปครับเป็นลูกเตะมุมครับ เป็นเบอร์สิบสามยืนอยู่มุมและส่งมาให้ที่รองเท้าสีน้ำเงินแล้วเลี้ยงจี้เข้ามาจี้แล้วยิงตัดตัด ที่วันนี้อยู่ที่วันนี้ยา ที่วันนี้จูจ้าจ้าจูจ้าจูจ้าจ้าจูจ้า ครับเป็นเอ็มดีการ์มี่ครับยิงขึ้นนำสองต่อศูนย์โดยหมายเลข คนไหนเป็นคนยิงครับชูมือด้วยครับ สิบสามเป็นคนยิงครับ เอ็มดีเตะมาที่ปีกขวาแล้วยังโดนเอ็มดีตัดไว้ได้ เออเออเออ แล้วเบอร์สิบสามยังมาต่อเอ ตัวเท่ากันเลยนะครับ เท่าอะไรครับเท่าอะไร เป็นบอลของเอ็มดีกาเดมี่เป็นเดลดาวหวาตัดและยังเป็นของเอ็มดีและเปิดเข้ามาไม่มีใครนะครับ ยังติดกองหลังดาวหวาอยู่และส่งเข้ากลางมาเข้ากลางมาแล้วยังโดนเบอร์เก้าเก้าแต่ไม่ได้มาที่เบอร์สิบสามแต่ไม่รู้กับเพื่อนครับ โดนดาวหวาตัดไม่ได้แล้วเป็นเออ นี่มาที่เบอร์สิบของเอ็มดีกาเดมี่เปิดมาที่เก้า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 สิบสามสิบสามแทงมาที่เก้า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 ล็อกหลบเก้าเก้าล็อกสิบสามสิบสามสิบสามเปลี่ยนแล้ว แล้วยังเซฟอยู่นะยังอยู่บนเส้นครับยังไม่ออกครับ เตะยาวเว้ยเตะเว้ยไม่ยาวครับไม่ยาวครับเมื่อกี้พูดครับ แล้วยังเป็นดอกหวาอยู่ มีผู้เล่นไม่ได้รับเชิญมาครับออกไปครับ ออกไปครับ ออกไปครับ พี่ดำครับออกไปครับ ตัวนี้เก้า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 ยิงไม่ได้แล้วยังเป็นดอกบัวตัดมาแล้วยังเป็นเบอร์สิบเบอร์สิบตั้งท่าตั้งท่าแล้วยิงยิงยิงแล้วยังยังยังมาเก่าด้วยพี่น้องครับเอ้ย เป็นลูก corner ของทีมเอ็มดีอะคาเดมี่มาที่เบอร์สิบสามจะเป็นผู้เปิดมุมนะครับ เปิดมาแล้วให้ตีดูเอ็มดีเอ็มดี หมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับ เดี๋ยวมาเจอกันในครึ่งเวลาหลังเดิมครับพี่น้องครับ
เฮ้ยเฮ้ยพวกสิบสองกับทีมวิ่งไปนะครับยังไม่
มาพบกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับเป็นทีมเอ็มดีอะคาเดมี่ครับยังขึ้นนำทีมดอกหวาอะคาเดมี่ไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ
เอาให้หมดเลยนะให้เพื่อนลง
เป็นลูกตั้งเตะจากกลางสนามขอ ทีมดาวผวาอะคาเดมี่ครับ เขี่ยมาที่ปีกซ้ายแล้วแดง แล้วล็อกหลบอย่างนี้ แล้วแดงมายังโดนเบอร์สิบตัดไว้ได้
ฟองนี่บอก
ยังเป็นเบอร์สิบสามตัดได้แล้วมาที่เบอร์สิบเบอร์สิบติดเครื่องแอะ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 โอ้โห ผู้รักษาประตูยังจับเอาไว้ได้ครับเตะยาวขึ้นมา แล้วเตะมาตรงนี้มาที่เบอร์แปดสิบเอ็ดครับเบอร์แปดสิบเอ็ดยังเกียร์ขึ้นมา
ตรงข้ามนายน้อย
แต่เบอร์สิบยังเอาบอลไว้ได้
อยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วจังหวะนี้ ออกครับ เงียบๆเลย เอมดิดดูมาแล้วดอกเป็น โลมาครับ ยังเป็นดอผวาล็อกหลบมาได้แล้วติดเครื่องแล้วแดงมายังติดที่ เอ็มดิดอะคาเดมี่ยังไม่รู้กันครับจังหวะนี้ ยัง เบอร์สิบสามยังช่วยเพื่อนเอาไว้ได้ อันนี้เป็นดอผวาเคลียร์ขึ้นมา แล้ว โอ้ไป เป็นลูกทุ่มของเอ็มดิดอะคาเดมี่ครับ ทุ่มมาจังหวะนี้มาที่เบอร์เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าเกี่ยวบอลมายัดแล้วยังโดนตัดไว้ได้ เบอร์สิบสามยัง แทงไปที่ จังหวะนี้เบอร์สิบติดเครื่องติดเครื่องแล้วแทงที่เก้าเก้าแล้วไม่ทันนะครับจังหวะนี้ เก้าเก้ายังให้เบอร์ที่สิบสามไม่ได้สิบสามแล้วล็อกหลบยังติดกองหลังของดาวผวาเอฟซีอยู่ครับ ยังเป็นเบอร์สิบของเอ็มดิด โอ้ตัวเท่ากันเลยนะครับเท่าอะไรครับเท่าอะไรครับเท่าไหร่ ล่ะ วันนี้เป็นเบอร์เก้าสิบเก้า เบอร์เก้าเก้าแต่รอบดากครับดากไม่สามคนแล้วนะครับ เปิดยาวขึ้นมายังเป็นดอนหวายังเอาไว้ได้ ตรงวันนี้ฟาวครับเป็นการออกแขนครับ ลูกฟรีคิก ของดอนหวาอะคาเดมี่ครับ เปิดมายังเป็นดอนหวาแล้ว มีปั๊บ ยาวขึ้นมาที่เบอร์สิบแล้วข้ามหัวไปจังหวะนี้ยังโดนกองหลัง ของดอนหวาอะคาเดมี่มา แล้วส่งขึ้นหลังเบาเกินไปไหม แล้ว
รู้ยังว่าน้องซื้อผู้ชายผู้หญิง
ลอดดาบทีมตัวเองครับเป็นลูกทุ่มของเอ็มดีอะคาเดมี่ครับ ทุ่มมาแล้วหลุดจังหวะนี้ยังไงเบอร์เก้าเก้าลักหลบมาปั๊บ แล้วยังติดของดาวผวา เอฟ ซี แต่เบอร์เก้าเก้ายังเอาไว้ได้และเตะอัดเพื่อนตัวเองครับ มีอะไรไปสาสางด้านนอกครับอย่าเอาในสนามครับ ลูกต้องเตะจากหน้าประตูของ เอาขอไปครับเป็นลูกเตะมุมของเอ็มดีแคเดมี่ครับ เป็นเบอร์สิบสาม อยู่ที่มุมธงครับ เปิดมาแล้วยังหมูสกัดออกมาได้แล้วมาที่ แล้วเบอร์สิบยังตัดมาได้แล้วมาที่เบอร์สิบสามยังไงตั้งเป้าแล้วยิงโอปั๊บ โอ้ โดนท่อน้ำด้านหลังครับ บรรลุตั้งแต่จากหน้าประตูของดอนหัวอะคาเดมี่ครับ แล้วแปรมาที่ใกล้ๆวันนี้ แต่มายังติดเบอร์สิบสามนะครับเบอร์สิบสามเงี้ยเงี้ยไปนะครับ มาที่ดาวผวาแล้วเตะปั๊มบอลขึ้นมาแล้วเป็น ลูกอันตรายครับ เป็น เป็นลูกฟรีคิกของดอนผวาอะคาเดมี่ครับ เตะยาวขึ้นมาแล้วรอบอลก่อน ตอนนี้ยังไงครับ แล้วไงยังล็อกหลบมาได้แล้ว แล้วเบอร์สิบห้ายังป้วนเปี้ยนเอาบอลออกมาได้ แล้วโดนตัดไปแล้วจังหวะนี้เป็นลูก ปลาลา
โอมโอม ดูให้หน่อยพีเจเจออะไร พีเจวายอ่ะ นั่นน่ะ มันมีบอกไม่ใช่เหรอ
ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งเบอร์แปดสิบเอ็ด เปิดมาแล้วดาวผวาหมุนสกัดไม่ได้ แล้วเคลียร์ขึ้นไปแต่เคลียร์ไปแค่ด้านบนครับแต่ไม่ไปด้านหน้า เบอร์สิบห้ายังดอกบอลมาที่เบอร์สิบได้ เบอร์สิบให้เบอร์สิบห้าสิบห้าเท้า วันนี้ยังไงแล้วสไลด์เอามาให้เพื่อนได้เบอร์เก้าเก้ายังไงยังไงยังไงแล้วแปรมาดีบ้าบ้าบ้าอ้าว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  Here we go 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 here we go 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 เดชู นี่ว่าเดชู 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 นี่ว่าเดชูจ้าจ้าจูจ้าจูจ้าจ้าจูจ้า เป็นเบอร์สิบสามยิงกันแล้วครับ นำห่างไปเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับ หวาขึ้นหลังมาที่กองหลัง แล้วเปิดมาแต่เท้าขุดดินครับ อันนี้มาที่เบอร์สิบสาม แทงมาที่เบอร์สิบเบอร์สิบยังโดนตัดไว้แต่ว่ายังได้บอลอยู่แล้วหักหลบขึ้นมาเปิดมาแล้วจับบอลว่าวครับ แล้วเคลียร์เออเกือบเข้าประตูเจ้าของครับ เป็นลูก เตะมุม ของทีมเอ็มดีอะคาเดมี่ครับเป็นเบอร์สิบสามอีกแล้วครับที่มาเปิดครับ แล้วเปิดมาที่ใกล้ๆแล้วเบิ้ลกลับมาแล้วเตะกลับมาแล้วยังไงยังไงยังไงปั๊บเออ ยังไม่เข้าครับ เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของ ดอประหวาคาเดมี่ครับ นี่มาใกล้ๆครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงแล้วยังหลบไปได้ แล้วแทงขึ้นมายังทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทัน ไม่ทันนะ เป็นเอ็มดีกันมีถึงก่อนครับ แล้วมาที่เบอร์แปด แปดมาที่สิบสิบมาที่แปด แล้วห่างลงมาเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าขึ้นมาที่สิบ เบอร์สิบ ยาวขึ้นไปแล้วเป็นเบอร์สิบสามเงี้ยเงี้ยขึ้นไปแล้วครับเบอร์สิบสามลุ้นแฮตทริกหรือไม่ เบอร์สิบสามมาที่เบอร์ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามมาสิบสาม แล้วจังหวะนี้ยังทันอยู่ แล้วเปิดขึ้นไปมาที่เบอร์แปด เบอร์แปด ลูกนี้ไม่ยิง แล้วมาแล้วจิ้มข้ามหัวเรียบร้อย โกโกโก เบอร์อะไรยิงครับเบอร์อะไรยิง เป็นเบอร์สิบยิง นำห่างเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับ มาครับตัวซีเขียนมาแล้วครับ มาที่โรหวาแล้วเลี้ยงตีขึ้นมาแล้วยังโดนเบอร์สองตัดไว้ได้ เบอร์สองหยุดบอลไว้แล้วตีตีตีแล้วจริงยังติดเบอร์สิบไว้ เบอร์สิบ ในจังหวะนี้ทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทัน ไม่ทันครับ วันนี้เป็นลูกทุ่มของ ดอกบัวหวานสิครับ ไอ้ดอกบัวหวานสิ ยาวขึ้นมา ประตูทันหรือไม่ทัน เป็นลูกสูตรครับลูกสูตรครับ อ้าว อ้าวลูกเตะมุมเสยครับ ตัวเองเล่นครับแต่กรรมการไม่เล่นด้วยครับ และเปิดมาทันไม่ทันครับ เป็นลูกตั้งเตะจากนั้นไม่เป็นของ เอ็ม ดี Academy ครับ เบอร์สองเปิดขึ้นมาแล้วยังโดน รถผวา ตัดไว้ได้และตัวนี้โดนหน้าเพื่อนเจ้าของครับ แล้วยังเป็นลูกทุ่มของ เอ็ม ดี Academy ทุ่มโดยเบอร์หก ทุ่มมาที่เบอร์ยี่สิบสาม แล้วยังล็อกหลบมาแล้วเปิดไปที่เบอร์แปดครับผม มาที่เบอร์สิบห้า สิบห้าเปิดให้เพื่อนครับแต่แรงไปนิดนึงครับ และ double touch มาอย่างนี้ยังโดนเบอร์สิบห้าตัดไว้ได้ แต่มันแล้วยังติดและเป็นลูกสวนของดอพวาครับขึ้นมาสาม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 แต่จังหวะนี้ยังโดนตัดไม่ได้ แล้วแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นเอ็ม ดี Academy ครับเอาชนะดอนผวาไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับ